ครับสวัสดีครับวันนี้พบกับสิทธิศักดิ์นะครับหนึ่งหกแปด พยากรณ์แฟนเพจนะครับซึ่งวันนี้ จะพาทุกท่านนะครับ มาพยากรณ์สัญลักษณ์นะครับที่เขาเรียกว่า สัญลักษณ์ปลาตะเพียนนะครับ ที่อยู่ปลายเส้นชีวิตนะครับ สัญลักษณ์ปลาตะเพียน ก็จะบ่งบอกถึงนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความ มั่นคงร่ำรวยนะครับ ลักษณะเส้นชีวิตนะครับก็จะ จุดกำเนิดนะครับอยู่ระหว่างนิ้วโป้งนิ้วชี้เนี่ยแหละนะครับลากผ่านลงมานะครับลักษณะนี้ เดี๋ยวจะวาดสัญลักษณ์ปลาตะเพียนนะครับ นะครับก็จะเป็นลักษณะนี้ บางคนก็อาจจะไม่ตัวปลาอาจจะไม่สมบูรณ์แบบก็เหมือนสัญลักษณ์ปลาตะเพียนเหมือนกันนะครับ สิ่งที่นะครับ บ่งบอกสัญลักษณ์ปลาตะเพียนนะครับ กับเกาะเนี่ย ต่างกันยังไงนะครับเกาะถ้าเกาะเนี่ยก็จะเกิดในส่วนของช่วง กลางเส้นนะครับ กลางเส้นชีวิตเนี่ยแหละ หรือตรง จุดเริ่มต้นนะครับแต่ว่าถ้าเกิดช่วงปลายๆเนี่ยจะไม่ใช่เกาะนะครับก็คือสัญลักษณ์ ในส่วนของปลาตะเพียนนะครับก็จะแยก จะให้ทุกคนแยกออกนิดนึงเดี๋ยวจะงงนะครับ ซึ่งลักษณะในส่วนของเส้นชีวิตนะครับที่ดีเนี่ยก็บอกว่า ต้องคมชัดลึกนะครับเส้นจะต้องลึกต้องคมชัดนะครับก็จะเป็นเส้นที่ดีนะครับ นี่นะครับเส้นลักษณะเส้นชีวิตที่ดี จะต้อง ไม่ขาดไม่เป็นเกาะนะครับเส้นจะต้อง คมชัดลึก ชัดเจนนะครับถ้าสมมติว่าเส้นนะครับ ขาดตรงเส้นกลางนะครับเพราะว่าจุดเริ่มต้นจนถึงสิ้นสุดเนี่ย เส้นชีวิตเนี่ยเขาให้ไว้ที่เจ็ดสิบนะครับอายุเจ็ดสิบนะครับหรือบางคนก็มีอายุเยอะกว่าเจ็ดสิบนะครับแต่ว่าลักษณะเส้นนะครับถ้ามีเส้นชีวิตเนี่ยแหละ นะครับจนถึงสิ้นสุดเนี่ยสมมุติว่าเส้นตรงกลางของเส้นชีวิตขาด อันนี้ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของ อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับกับร่างกายของตัวเราเนี่ยแหละนะครับลักษณะ นะครับ หรือลักษณะนะครับที่เป็นลักษณะคล้ายๆแบบนี้แหละนะครับคล้ายๆปลาตะเพียนเนี่ยมาอยู่ตรงกลางมือ จริงๆก็เหมือนกับ ในส่วนของสัญลักษณ์เกาะนะครับรูปเกาะก็จะเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ นะครับเข้ามาเบียดเบียนนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกรวยไต ระบบเกี่ยวกับระบบลำไส้นะครับระบบนิ่วต่างๆนะครับที่เกิดขึ้นแต่ว่าถ้าเส้นชีวิตของท่านเนี่ยยาวมา แบบไม่มีขาดไม่มีไม่มีเกาะไม่ไม่เป็นเกาะไม่เป็นอะไรก็ การพยากรณ์ก็จะบ่งบอกถึง สิ่งที่ดีๆนะครับสิ่งที่ดีๆกับชีวิตเราเนี่ยไม่มีอุปสรรค ไม่ว่าจะเป็นเส้นตัดขวางนะครับหรือโซ่ต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับโรคภัยไข้เจ็บ แต่ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้ก็จะดีนะครับเรื่องลักษณะนี้นะครับสัญลักษณ์เขาเรียกว่า ปลาตะเพียนนะครับปลายเส้นชีวิตนะครับสัญลักษณ์ปลาตะเพียน รูปปลาตะเพียน แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ สัญลักษณ์นี้กับในส่วนของสัญลักษณ์ที่เขาเรียกว่าเส้นหลักทรัพย์หรือหลักฐานก็จะคล้ายๆกัน แต่ถ้าเส้นหลักทรัพย์หรือหลักฐานก็คือเส้นชีวิตยาวลงมาใช่ไหมครับ เราก็จะมีเส้นนี้แตกออกมาอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นเส้นหลักทรัพย์หลักฐานนะครับของแต่ละคนเนี่ยแหละ แต่ว่าลักษณะแบบนี้ก็คือสัญลักษณ์ปลาตะเพียนปลายเส้นชีวิตนะครับ ซึ่งสัญลักษณ์นี้นะครับเป็นสัญลักษณ์แห่งความมงคลนะครับ ความอุดมสมบูรณ์นะครับ ความ มั่งคั่งนะครับ ความร่ำรวยนี่แหละนะครับ ก็จะบอกประมาณหกอย่างนะครับ มามาฟังเป็นข้อๆนะครับ แต่ละข้อเกี่ยวกับอะไรบ้างนะครับ ข้อหนึ่งเขาบอกว่า บั้นปลายชีวิตนะครับ ก็จะชีวิตก็จะสุขสบายนะครับทำไมถึงบั้นปลายก็คือตั้งแต่จุดเริ่มต้นเนี่ยแหละ ตั้งแต่หนึ่งขวบเนี่ยจนถึงจุดสุดท้ายเนี่ย จุดสุดท้ายก็จะเป็นช่วงบั้นปลายใช่ไหมครับ ที่เรา จะต้องมีความสุขสบายเนี่ยแหละนะครับ ข้อหนึ่งก็คือบั้นปลายชีวิตสุขสบายนะครับ ข้อที่สองครับ ก็บอกว่ามีความอุดมสมบูรณ์ ความอุดมสมบูรณ์ก็คือเรื่องไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทองนะครับ หรือมีบ้านนะครับ มีบ้าน ไม่ได้ไปเช่าใครก็คือ มีความอุดมสมบูรณ์พูนผลเนี่ยแหละนะครับ ข้อที่สามนะครับ มีความ มั่งคั่งนะครับ ร่ำรวยนะครับ ก็จะมี มีเงินมีทองเนี่ยแหละความร่ำรวยนะครับ ข้อที่สี่นะครับ ก็จะเกี่ยวกับมีทรัพย์สินบริบูรณ์ ทรัพย์สินบริบูรณ์ก็คือ มีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับ ถ้าเอาง่ายๆก็คืออธิบาย ไปอีกนะครับ ก็คือมีเงินใช้ไม่ขาดมือ ข้อที่ห้านะครับ ก็จะเกี่ยวกับ มี ลูกมีหลานเนี่ยแหละคอยคอยดูแลเลี้ยงดูนะครับ ถ้ามีสัญลักษณ์นี้ทำไมถึงคอยดูแลเลี้ยงดู เพราะว่าอีกนัยยะหนึ่งเรามีเงินเนี่ยแหละนะครับ ลูกหลานก็เลยคอยอยู่ใกล้เราเนี่ยแหละ ถ้าพูดถึงหลักวิทยาศาสตร์นะครับ ส่วนข้อที่หกนะครับ ก็จะอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ ไม่มีความเดือดร้อนเรื่องเงิน ไม่มีความเดือดร้อนเรื่องที่ดิน นะครับ หรืออสังหาริมทรัพย์นะครับ สิ่งที่เราได้มาละ ก็เลยอยู่เย็นเป็นสุขนะครับ สบายนะครับ หรือบางทีก็อาจจะเข้าวัดเข้าวานะครับ เข้าวัดเข้าวาช่วงบั้นปลายนะครับ ก็เลยทำให้จิตใจนี่เป็นสุขนะครับ หรือถ้าเป็นเรื่องของทรัพย์สินเงินทองก็บริบูรณ์เนี่ยแหละ มีเงินมีทองใช้เยอะนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของสัญลักษณ์ปลาตะเพียน ปลายเส้นชีวิตนะครับ สัญลักษณ์แห่งความ มงคลนะครับ ความอุดมสมบูรณ์มั่งคั่งร่ำรวยนะครับ คลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ